โอ้ มีคำสั่งด่วนมาจากฮุนเซนแล้วนะครับว่าในตอนนี้เขาจะจับทุกคนที่เห็นต่างกับเขา โอ้ my god อะไรจะโหดขนาดนั้น ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ อย่าลืมถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยกันแล้วกันนะ ใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก สำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของฮุนเซนที่เพิ่งถูกรายงานออกมาแบบตะกี้เลยนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะโดยนายฮุนเซนจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ดี TikTok ของแกที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ปี 2018 ไม่รู้ว่าแกนึกครึ้มอะไรนะครับเข้าไปกดดูแล้วก็ถึงกับตกอกตกใจว่าทำไมมันมีคนเวียดนามแห่แหนเข้ามาคอมเมนต์ด่าประมาณ 2,000 กว่าคอมเมนต์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแกก็หัวร้อนปุดปุดปุดเป็นอย่างมากแล้วก็รีบติดต่อไปที่ตัวแทนของรัฐบาลเวียดนาม ว่าต้องรีบจับไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ด่าเขาเข้าซังเตให้ได้หรือถ้าใจดีไปกว่านั้นก็จับพวกมันเนี่ยส่งมาที่กัมพูชา แต่เรื่องนี้ดูเหมือนกับทางฝั่งเวียดนามเขาจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่เห็นจะมีข่าวว่าเวียดนามเนี่ยจะมีการจับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ด่าฮุนเซนอะไรแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันไม่จบแค่นั้นเพราะหลังจากที่ทางฮุนเซนกำลังหัวร้อนชาเกี่ยวเรื่องที่กำลังโดนด่าล่าสุดได้มีคำสั่งของแกเนี่ยออกมาด่วนว่าให้จับคนที่เห็นต่างและพยายามที่จะทำให้กัมพูชาแตกไปหลายๆสีจะต้องจับพวกมันเอามาลงโทษให้หมด และณปัจจุบันนี้นะครับคนที่โดนจับเป็นคนแรกก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยและเขาคนนั้นก็คือผู้นำฝ่ายค้านคนปัจจุบันนั่นเองซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งโดยตรงของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือนายฮุนมาเน็ตเพราะหลังจากที่ทางฮุนเซนได้ประกาศเรื่องนี้ออกไปทางฮุนมาเน็ตลูกชายคนดีของแกเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการในทันทีแถมแค่นั้นยังไม่พอนายฮุนเซนยังมีการอ้างด้วยว่าการที่เขาพยายามจะจับคนที่ทำให้เขมรนั้นแตกแยกมาลงโทษเนี่ยมันเป็นเพราะไม่อยากจะทำให้กัมพูชาเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมเหมือนเมื่อ 40 ปีก่อนโน้น ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการพาประชาชนของเขมรเนี่ยไปเฝ้าพระอินทร์กันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลายหมื่นคนเลยนะครับถ้ายังพอจำกันได้เนี่ยมันก็คือในยุคของเขมรสี่ฝ่ายนั่นเอง และสุดท้ายนะครับทางฮุนเซนนี่แหละที่ได้รับการสนับสนุนจากทางเวียดนามถูกดันให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขายังคงนั่งอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของกัมพูชาอยู่เหมือนเดิมแต่จะแตกต่างกันที่ตำแหน่งก็คือเขาสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับลูกชายคนแรกของเขานั่นก็คือฮุนมาเน็ตนั่นเองแค่นั้นยังไม่พอนะครับเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะก่อนที่นายฮุนเซนจะประกาศจับทุกๆคนที่จะพยายามทำให้กัมพูชาแตกกัน ก่อนหน้าที่เขาจะสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเขาได้มีการแต่งตั้งลูกชายของเขาเข้ามาบริหารงานแทนทุกๆคนรวมถึงสี่ภรรยาของเขาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นลูกชายคนโตก็คือฮุนมาเน็ตได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีลูกชายคนรองนายฮันมานิตก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารในขณะที่ลูกชายคนเล็กอย่างฮุนมานีก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี และควบด้วยตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับส่วนสำหรับภรรยาของนายฮุนเซนเนี่ยทางสื่อไม่ได้บอกเอาไว้ว่ารับตำแหน่งอะไรแต่มีตำแหน่งใหญ่โตอยู่ในรัฐบาลชุดนี้แน่นอนซึ่งทางสื่อของเขมรอย่าง RFA นะครับได้ออกมาเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าสิ่งที่นายฮุนเซนกำลังพยายามทำอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองยังคงได้อยู่บนสุดบนห่วงโซ่ของอาหารของกัมพูชานะครับถึงได้พยายามตั้งลูกๆหลานๆเข้ามาเป็นผู้นำทหารและห้ามใครก็ตามที่เห็นต่างกับรัฐบาลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางกัมพูชาก็มีการอ้างว่าเป็นประเทศที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยแต่อย่างที่เรารู้กันก็น่าจะเป็นประชาธิปไตยแค่เป็นเปลือกนอกเท่านั้นเพราะนับตั้งแต่ที่กัมพูชาประกาศจะเลือกตั้งคนที่ชนะเลือกตั้งทุกๆครั้งก็คือนายฮุนเซนนะครับและแผนที่นายฮุนเซนใช้เพื่อที่จะชนะเลือกตั้งในทุกๆครั้งก็คือการให้ร้ายกับฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็คือฝั่งฝ่ายค้านรวมถึงถ้าช่วงไหนคะแนนเสียงมันลดน้อยลงก็จะมีการปล่อยข่าว ว่ามีการตัดความสัมพันธ์จากประเทศไทยอะไรนู่นนี่นั่นซึ่งพอทำแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เขาได้รับคะแนนเสียงมาแทบทุกครั้งนับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าในตอนนี้นายฮุนเซนพวกเขาจะใช้ไม้แข็งกับผู้นำฝ่ายค้านรวมถึงคนที่เห็นต่างกับทางรัฐบาลพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าไม่มีสันติภาพที่แท้จริงแม้จะมีคำกล่าวว่าขอบคุณสันติภาพโพสต์ไปทั่วประเทศแต่วิธีที่จะพัฒนาสันติภาพคือการสร้างความยุติธรรมทางสังคมและนำหลักการประชาธิปไตยที่แท้จริงมาใช้ซึ่งเสรีภาพในการแสดงออกอย่างแพร่หลายจะต้องไม่ใช่มาจากการถูกบังคับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าให้ร้ายคนอื่นเก่งใส่ร้ายคนอื่นเก่งทั้งพ่อทั้งลูกเป็นทั้งเมล็ดพันธุ์และสายพันธุ์ประชาชนเขมรที่รักชาติจะต้องได้รับอิสรภาพทั้งใจและกายแม้จะตาบอดหรือว่าหูหนวกหยุดทำให้ตัวเองนั้นดูดีและหัดทำสิ่งดีๆเพื่อประเทศชาติบ้างคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทั้งหมดที่ฉันเห็นคือเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ผู้ที่ต้องการอำนาจผู้ที่เสพติดอำนาจผู้กดขี่และพวกชาตินิยมและพวกเผด็จการคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเมื่ออำนาจใกล้จะหมดก็จะใช้กฎหมายเพื่อบังคับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราทุกคนต้องรู้ว่าการอยู่อย่างสงบสุขเหมือนทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นจงเรียนรู้และรับรู้ความผิดพลาดของเราที่มีมาในอดีตและปกป้องสิ่งที่เรามีในปัจจุบันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปแล้วใครคือนายกตัวจริงนายฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการวิจารณ์ในความรู้สึกที่สร้างสรรค์มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่เห็นใครวิจารณ์สิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองคิดคนนั้นจะกลายเป็นคนผิดนี่แหละคือวิสัยทัศน์ของผู้นำกัมพูชาคนใหม่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่งนิยายเพื่อรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ แต่ทั้งที่ตัวเองเนี่ยพยายามที่จะยึดคืนและเวนคืนที่ดินเพื่อที่จะมาเป็นของตัวเองเนี่ยนะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศเขมรจะต้องอยู่ภายใต้การตัดสินใจของคนเขมร อย่าให้เขมรต้องตกอยู่ภายใต้พวกผู้นำฝ่ายค้าน พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากพวกเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่เชื่อบทความของสื่อสื่อนี้ ฉันไม่เคยเห็นสื่อนี้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเขมรเลย วันๆมีแต่จะออกอากาศด้วยข้อมูลที่มันเป็นเท็จ และโจมตีแต่ผู้นำของเราเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอันธพาลมักกลัวสิ่งที่ตัวเองได้ก่อไว้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้ก่อตั้งรัฐสภา สรุปแล้วเขาคือผู้ที่ควบคุมกฎหมายใช่ไหมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมคุณถึงกลัวการสูญเสียอำนาจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นเงาตัวเองแล้วรู้สึกกลัวใช่ไหมถึงได้ทำอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าฮุนเซนรักกัมพูชาจริง ถ้าฮุนเซนรักคนเขมรจริง ควรคิดถึงชะตากรรมในอนาคตของเขมร เขาควรจะปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญและกฎหมายของปารีสสันติภาพ ถ้าทำไม่ได้เขมรจะล้มละลาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมองของคุณคงจะคิดอยู่อย่างเดียวคืออำนาจช่างไร้ประโยชน์ หลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ ก็คนเขมรก็จะมีบางพวกที่ยังคงออกมาสนับสนุนฮุนเซนนะครับ แต่ถ้าหากฟังจากคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคอมเมนต์ที่สนับสนุนฮุนเซนมันถึงได้น้อยจังนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้สื่อ RFA ขแมร์เนี่ยเป็นสื่อของเขมรก็จริง แต่สถานที่ตั้งจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยสามารถที่จะตีข่าวอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงในสายตาของคนต่างชาติให้ได้ทราบกันนะครับ และแน่นอนก็จะมีคนเขมรที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ฮุนเซนทำนะครับ และพวกเขาเนี่ยหลักๆก็จะอยู่ที่ต่างประเทศเสียมากกว่านะครับ ส่วนคนที่เห็นด้วยกับฮุนเซนเนี่ยก็น่าจะอาศัยอยู่ที่กัมพูชานะครับ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าโลกภายนอกเนี่ยเขามองกัมพูชายังไงนะครับ ก็คงจะโดนล้างสมองมานานจนไม่สามารถจะคิดได้นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ ก็ยังไงรบกวนคอมเมนต์ให้น้าทราบกันแบบสุภาพชนกันนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสครับ